สวัสดีครับ นี่มาเบิ่งรถเกี่ยวไหมนะครับ นี่เขาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเขาซื้อมา คูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี ครับ เนี่ย ไม่แกะกล่องเลยครับนี่ ลงหน้าปีเลยครับ เออเป็นสไลด์ลงเลยครับ เอาเบิ่ง บอลกุ๊กกูนะครับ เก้าสิบสามนะครับ ว่าเป็นตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุดที่เป็นร้อยห้า ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง ขั้นตอนการเอาลงเลยครับฮะ
จะจมยังโอ้อัดคลิป
ถ่าย YouTube YouTube เอาลง YouTube
เดี๋ยวก็เอิญแม่
ครับผม จะให้เขาแก้สติครับมาเบิ่งว่ามัน สิจวดจาดบ่ครับครับผม เบิ่งของแถมเนี่ย ของแถมอันนี้คือยังนี่
นะครับ
นี่ อุปกรณ์การล้างอย่างดีตัวนี้
ว่างไว้ครับ
และไว้เฮียนเพิ่นกระท่อมเถียงหน้า นี่นี่ว่างไว้นี่ โอ้ยบอกเขาปันเจ้าของเป็นเจ้าของรถเด้ รถป่าแล้วครับ เนี่ย เป็นสไลด์มากเลยครับคูโบต้า โอ้ยเบียร์สร้างลังหนึ่งพร้อม แถมเบียร์ลังหนึ่งบ่ โอ้ คือแถมน้อยแท้มันสิเมาบ่ <laughs> นี่ครับ คูโบต้า อ่ะมาเบิ่งตอนลงเลยนี่ลงแล้วครับไม่แกะกล่องนะครับซื้อสด ล้านสามแสนกว่าบาทครับ เนี่ย โอ้รถจะมาหลายแต่ว่า นี่คูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ ซื้อสดเลยล้านสาม เกือบล้านสี่ไปนะ นี่แหละ ลูกไส้บันทึกแล้ววันที่หนึ่งนะครับจัดคูโบต้าเลย รถใหญ่ซื้อว่าไรนะครับมันลงหน้าลงแถวบ้านมาไรหน้ามันลม เนี่ย เออ เดี๋ยวนั่นเนี่ยติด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  คือดังสั่นติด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  <laughs> ติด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 เออ เขาล้มบ่ล่ะ มาเบิ่งสิเขาล้มบ่เขาจะถอย เขาจะถอยเขาเลย เฮ้อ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  โอ้ พูดอ่ะเฮ้ เขายางสวมแขวมันไว้พร้อมเห็นนะ เอิดเอิดเออ โดดเด่นมากเลยครับ คูโบต้านะครับไม่แกะกล่องเลยครับเนี่ย มาเลยมาเลย ใส่มาใส่มา
จอดดีไว้ทางซ้าย
ต้องตัดงามวงออกด้วยนี่ เออ มีแต่ใหม่ๆรถใหม่มันก็ดีเบิดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิล่ะ แกะกล่องเลย โรลเลอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดกลางนะครับเก้าสิบสาม เนอเรียบร้อยครับผม นี่อ่ะเปิดแต่เอาเลยก็ใช่ เออ งามแต่ ผูกรถ นี่ละ พอดีอ่ะลงหน้าบ้านเฮา ขนาดนี้พอดีขาใหญ่ก็นี่จมครับพี่น้องหน้าบ้านมันเป็นดินสมองบ้านเฮา ขนาดนี้พอดีเจ็ดสิบหน่อยโพด แม่นว่าป่ะพี่ นี่ครับเจ้าของรถ นี่ ดี ซี เก้าสาม ครับผม รอเลยหกตัวแมนบ่บุ
จัดเฮ็ดช่วงอะไรนั่นล่ะ
หมานเงินหมานทองหมานคำ
หมานหมานหมาน
เกี่ยวเงินเกี่ยวทอง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสิไปเฮ็ดงานแล้ว <laughs> ตะเกียบอยไปแล้ว